สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียน code.org นะคะกันต่อเนาะในบทที่ 4 นะคะ เหมือนเดิมเนาะให้หนูเนี่ยเลือกชื่อของตนเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเลือกตัวการ์ตูนนะคะ ตัวการ์ตูนของตนเองของครูเป็นเพนกวินเนาะ เลือกการ์ตูนเสร็จแล้วให้กดเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองเช็คงานเช็คดูนะคะ ว่างานของตัวเองเนี่ยมันขึ้นสีเขียวหรือเปล่านะคะ ถ้าขึ้นสีเขียวก็คือเราทำไปแล้วเนาะ ถ้าตรงไหนยังเป็นสีขาวอยู่ให้เด็กๆคลิกเข้าไปทำนะคะ วันนี้เราจะเรียนบทที่ 4 กันนะคะ ก็คือเขาวงกตการจัดลำดับนะคะ มีทั้งหมด 15 ด่านนะคะ 15 ด่านที่เราต้องทำเนาะ ให้เด็กๆเริ่มทำตั้งแต่ด่านที่ 1 เลย คลิกเข้าไปในหมายเลข 1 เมื่อคลิกเข้ามานะคะ เราจะเจอกับวิดีโอเนาะ ให้เด็กๆกดกากบาทปิดไปได้เลยนะคะ กากบาทตรงนี้นะคะ ปิดไป สำหรับใครที่ทำในโทรศัพท์เนาะ หนูต้องหาปุ่มตกลงให้เจอนะคะ ก็คือโดยการกดนะคะ ลูกศรสามเหลี่ยมสีม่วงตรงนี้เนาะ ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอกับปุ่มตกลง หลังจากนั้นให้กดตกลงนะคะ เราถึงจะเริ่มเล่นได้เนาะ ในด่านนี้นะคะจะมี Angry Bird นะคะ แล้วก็มีหมูสีเขียวด้วยนะคะ Angry Bird บอกเราว่าคุณช่วยให้ฉันขยับไปหาเจ้าหมูหน่อยได้ไหมAngry Bird นะคะ จะต้องขยับไปหาเจ้าหมู นี่เจ้าหมูสีเขียวเนาะ1ช่องนะคะ อันนี้เนาะ1ช่องใช้ได้1บัตร เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะว่ามันมีกี่ช่องเนาะ อันนี้เนี่ยมีอยู่2ช่องนะคะ ที่จะไปถึงเจ้าหมูได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูบัตรคำสั่งนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ บัตรคำสั่งนะคะก็จะมีบัตร N ตรงนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบน เด็กๆดูตามลูกศรได้เลยเนาะ บัตร S นะคะ ลงไปข้างล่าง บัตร E นะคะ เดินไปด้านขวามือ บัตรสุดท้ายบัตร W นะคะ เดินไปด้านซ้ายมือนะคะเด็กๆลองดูที่ภาพเนาะ Angry Bird จะไปหาหมูสีเขียวได้ เราต้องให้ Angry Bird ไปด้านไหนเอ่ย หมูสีเขียวอยู่ด้านไหนของมือเราคะ ด้านซ้ายเนาะ เราก็ลากบัตร W นะคะ มาต่อบัตรสีเหลืองตรงนี้นะคะให้มันต่อกันนะ ถ้ามันไม่ต่อกันเนี่ย มันจะเป็นสีจางๆแบบนี้นะ เราต้องลากให้มันต่อกัน บัตรมันถึงจะขึ้นเป็นสีเข้มนะคะ แล้วเราต้องใช้บัตร W เนี่ย บัตรไปด้านซ้ายกี่ครั้งคะเด็ก ตอนนี้เนี่ยเราใช้ไป1ครั้งมันจะอยู่แค่ตรงนี้ แสดงว่าเรายังไม่ถึงเนาะเราต้องใช้อีก1บัตรนะคะเพื่อจะมาถึงหมูสีเขียวเนาะ เราก็ลากบัตร W ออกมาอีก1บัตรนะคะ เมื่อลากเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆกดปุ่มเริ่มตรงนี้นะคะปุ่มเริ่มที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ กดเริ่มAngry Bird มันก็จะค่อยๆขยับไปหาหมูสีเขียวเนาะ หลังจากนั้นให้เรากดไปต่อนะคะปุ่มสีส้ม เด็กๆคุณครูลืมบอกถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนภาษาให้หนูดูข้างล่างตรงนี้จะเป็นรูปโลกอยู่ให้หนูคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะตรงรูปโลกเนาะแล้วเลื่อนหาภาษาไทยภาษาไทยจะอยู่ด้านล่างนะคะตรงนี้เนาะเลือกภาษาไทยแล้วเดี๋ยวหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในด่านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะของบทที่4ต้องพา Angry Bird เนี่ยไปจับหมูสีเขียวให้ได้นะคะในด่านนี้เนี่ย หมูสีเขียวมันอยู่ด้านขวามือของเรานะคะด้านขวามือของ Angry Bird เนาะเราก็ต้องใช้บัตร E นะคะบัตรไปด้านขวามือเนาะเพื่อพา Angry Bird ไปหาหมูสีเขียวนะคะ เราจะใช้บัตรไปด้านขวามือนะคะ2บัตรนะคะหลังจากนั้นกดเริ่มAngry Bird จะไปแล้ว1 2กดไปต่อเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ Angry Bird จะไปหาหมูสีเขียวได้ยังไงเด็กๆลองดูนะคะ หมูสีเขียวอยู่ข้างล่าง Angry Bird อยู่ข้างบน นะคะ เราต้องใช้บัตรอะไรคะเด็กๆเพื่อพา Angry Bird ไปหาหมูสีเขียวให้ได้ เฉลยนะคะเราต้องใช้บัตรลงข้างล่างเนาะก็คือบัตร S นะคะลากมาต่อเนาะ บัตร S ลงกี่ครั้งคะเด็กๆถึงจะไปถึงหมูสีเขียว มันต้อง2ครั้งเนาะ ลากมาต่อกัน2บัตรนะคะ เด็กๆสังเกตตรงนี้ดูด้วยเนาะตรงพื้นที่การทำงานเนี่ย นะคะว่าเขากำหนดให้เราใช้ได้กี่บล็อกเนาะเขาให้เราใช้ได้แค่3เราก็ใช้3พอดีนะคะ ถ้าเด็กๆใช้บัตรเกินเนี่ย ตรงวงกลมนะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวอ่อนนะคะแต่ถ้าเราใช้บัตรได้พอดีมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้เขียวเข้มเต็มวงเนาะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดเริ่ม ไปแล้ว1 2กดไปต่อนะคะ ในด่านที่4เนาะด่านที่4 Angry Bird เปลี่ยนที่อยู่แล้วไปอยู่ข้างบนAngry Bird อยู่ข้างล่างเนาะหมูสีเขียวอยู่ข้างบนนะคะเราก็ต้องพา Angry Bird ขึ้นไปข้างบนโดยใช้บัตร N หรือบัตรขึ้นข้างบนนะคะ2ครั้งเนาะกดเริ่ม1 2 กดไปต่อนะคะ ตอนนี้ด่านที่ 5 แล้วนะคะ ในด่านที่ 5 นะ เด็กๆจะเจอกับกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ยก็คือระเบิดนะระเบิด ถ้าเราชนระเบิดเนี่ยนกของเรามันจะตายนะ เดี๋ยวคุณครูจะลองให้ดู ว่าถ้าชนแล้วจะเป็นยังไงลองกดเริ่ม สังเกตที่นก Angry Bird ชนระเบิดเป็นไง นกหายไปแล้วนะคะ ดูสิ ดู Angry Bird ทำหน้าตาใช่ไหมเศร้าเลย นะคะ ฉะนั้นนะคะเราต้องเลี่ยงระเบิดเนาะไม่ให้โดนระเบิดนะคะ ถ้าเราทำผิดเนาะให้เรากดตั้งค่าใหม่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เริ่ม ลากบัตรมาใหม่นะคะ นกสีเขียวนะคะอยู่ด้านขวามือของ Angry Bird นะเราก็ต้องใช้บัตร E นะคะเพื่อไปแล้วเด็กๆลองดูเราต้องใช้บัตร E อีกกี่ครั้งเอ่ยเพื่อไปถึง 1 2 3 นะคะ 3 ครั้งเราก็ลากบัตร E ออกมา 3 บัตรเนาะ2 3หลังจากนั้นกดเริ่มนะคะ 1 2 3 กดไปต่อนะคะ ตอนนี้ด่านที่ 6 แล้วนะคะด่านที่ 6 แล้วเนาะ ด่านนี้จะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะคะมันเริ่มคดเคี้ยวแล้วเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ Angry Bird เนี่ยมันต้องเดินมาทางนี้ก่อนใช่ไหม ก็คือด้านซ้ายมือ พอมาถึงซ้ายมือแล้วเราจะไปซ้ายมืออีกไม่ได้เนาะมันจะชนกับหินมันก็จะตายเนาะเราก็ต้องลงมาข้างล่าง นะคะแล้วก็ลงมาข้างล่างอีกเด็กๆลองดูแสดงว่าเราต้องได้ใช้กี่บัตรเอ่ย3บัตรนะคะมีบัตรอะไรบ้างอันแรกก็คือบัตรไปด้านซ้ายก็คือบัตร W เนาะลากมาต่อบัตรสีเหลือง เห็นไหมด่านนี้เขาให้เราใช้ได้4บัตรนะคะตอนนี้เราใช้ไป2บัตรแล้วรวมบัตรสีเหลืองด้วยเนาะ2บัตรแล้วนะคะ บัตร W ไปด้านซ้ายแล้วต่อไปเหลือลงข้างล่างนะคะลงข้างล่าง2ครั้งเนาะ เราก็กดเริ่มดูนะคะ W S S เนาะ ซ้าย ลงลง ไปได้แล้ว กดไปต่อนะคะ ด่านที่7นะคะนกสีเขียวอยู่ใกล้ๆเองใช่ไหม ด่านนี้เด็กๆลองดูเนาะเราต้องใช้บัตรอะไรบ้างคะ เราต้องใช้บัตรไปด้านขวามือก็คือบัตร E เนาะ คุณครูจะวาดเส้นที่เราลากบัตรออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว นกอยู่ข้างบน เราต้องใช้บัตรอะไรเพื่อขึ้นข้างบน บัตร N มาต่อนะคะ ด่านนี้ใช้แค่2บัตรเองนะคะก็คือ E กับ N นะคะกดเริ่ม ขวาขึ้น กดไปต่อได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนการขึ้นบันไดเลยนะคะนี่เห็นไหมขึ้นบันไดไปหาหมูสีเขียวนะคะข้างหลังมีระเบิดนะเราจะใช้บัตรผิดนะคะ เราจะใช้บัตรอะไรบ้างลองลากดูที่รูปภาพก่อนนะเราต้องมาทางนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ขึ้นข้างบน แล้วก็ไปด้านขวามือนะคะ ต้องใช้3บัตรเนาะถึงจะไปถึงหมูสีเขียวได้นะคะ เราก็เริ่มลากบัตรออกมาเลยนะคะ บัตรไปด้านขวามือก่อนเนาะแล้วเราก็ขึ้นข้างบน หลังจากนั้นไปด้านขวามืออีกครั้งนะคะ ขวาขึ้นขวาเนาะหรือว่า E N E นะคะลองกดเริ่มดู ขวา ขึ้นแล้วก็ขวามือ กดไปต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ด่านที่9แล้วเราใกล้ครบ15แล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวเอง อันนี้มีระเบิดอยู่ข้างล่างด้วยนะคะต้องระวังเนาะ ลองดูที่ภาพก่อนนะคะว่าเราต้องใช้บัตรอะไรบ้าง ดูใกล้ๆก่อนเนาะ เดี๋ยวลองลาก ปากกาลากดูก่อนนะคะAngry Bird ต้องไปหาหมูสีเขียวหมูสีเขียวอยู่ตรงนี้เนาะ Angry Bird ก็ต้องเดินไปด้านนี้ ด้านไหนเอ่ยซ้ายหรือขวาซ้ายมือใช่ไหมแล้วก็ ลง ไปด้านนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้เนาะจะชนระเบิดนะคะเราก็ต้องไปอีกด้านนะคะด้านขวามือ เด็กเห็นลูกศรแล้วเราก็มาเริ่มลากบัตรได้เลยนะคะ อันดับแรกเลย Angry Bird ต้องไปด้านไหนเอ่ย ซ้ายหรือขวา ซ้ายมือนะคะบัตร W มาต่อเนาะแล้วก็ลงข้างล่างบัตร S นะคะแล้วก็ไปด้านซ้ายมืออีกรอบเนาะ ซ้ายลงซ้ายนะคะหรือว่า W S W ลองกดเริ่มดู ซ้าย ลง ซ้ายนะคะ กดไปต่อAngry Bird บอกว่าพาฉันอ้อมระเบิดที่เพื่อพาฉันไปจัดการเจ้าหมูตัวนั้นนะคะ มีระเบิดอยู่ข้างหน้า Angry Bird เลยนะคะ อันดับแรกเนาะอันดับแรกเราต้องใช้บัตรขึ้นบนก่อนใช่ไหมตรงนี้แล้วก็ไปด้าน ไหนเอ่ยดูตามลูกศรที่คุณครูขีดเนาะ ซ้ายมือแล้วก็ ลงนะคะถึงจะถึงหมูสีเขียวได้เนาะ ลองลากบัตรดูนะคะอันดับแรกเลยเราใช้บัตรอะไรเอ่ยAngry Bird ต้องขึ้นข้างบนก่อนเนาะถ้าไปด้านขวามือมันก็จะชนระเบิดใช่ไหมต่อไปเนาะ ไปใช้บัตร E หรือด้านขวามือนะคะ3ครั้งลากออกมา2 3นะคะ ได้บัตร ไปด้านขวา3ครั้งแล้ว บัตรสุดท้ายนะคะก็คือบัตรลงข้างล่างเนาะ สรุปในด่านนี้นะคะเราใช้บัตรอะไรไปบ้าง เราใช้บัตร N นะคะขึ้นข้างบนแล้วก็บัตรขวามือ3ครั้งแล้วก็บัตรลงข้างล่างอีก1ครั้งเนาะ กดเริ่มดู ขึ้นบน ขวามือ1 2 3ครั้งนะคะแล้วก็ลง กดไปต่อนะคะ ด่านที่11นะคะเราต้องห้ามชนระเบิดนะคะในด่านนี้เนาะจะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆลองดูว่า Angry Bird เนี่ยอันดับแรกเลยต้องใช้บัตรอะไรเอ่ย บัตรซ้ายนะคะซ้ายกี่ครั้งคะเด็กๆลองนับดูเนาะ1 2นะคะถ้าใช้ซ้าย3ครั้งมันจะชนระเบิดนะ เราต้องใช้แค่2นะคะ ลากบัตรซ้ายมือออกมา2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะลงข้างล่างใช่ไหมลงข้างล่างอีกกี่ครั้งเอ่ย1ครั้ง2ครั้งนะคะ ลองวาดดู1 2ถ้า3ก็จะชนระเบิดอีกเนาะ ลงข้างล่างแล้วนะคะเราก็จะไปต่อเนาะเราต้องไปต่อด้านซ้ายหรือขวามือคะเด็กๆ เฉลยนะคะด้านขวามืออีก2ครั้งเนาะ อีก2ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เราถึงตรงไหนแล้วจำได้หรือเปล่า ขวาขวา เหลืออีก1บัตรนะคะก็คือลงข้างล่างเนาะเพื่อไปถึงหมูสีเขียว บัตรลงข้างล่างเนาะบัตร S มาต่อ สรุปด่านนี้นะคะมีบัตรไปด้านซ้าย2บัตร W 2อันเนาะแล้วก็บัตรลงข้างล่าง2บัตรบัตรไปด้านขวาอีก2บัตรลงข้างล่างอีก1ครั้งนะคะกดเริ่มดู ซ้ายซ้าย ลงลงนะคะแล้วก็ขวาขวา ลงข้างล่างอีก1ครั้ง กดไปต่อนะคะ ด่านที่12แล้ว12นะคะด่านที่12เนาะ นกสีเขียวไม่ใช่นกสีเขียวสิหมูสีเขียวใช่ไหมอยู่ข้างล่างเนาะเราก็ต้องใช้บัตร E ก่อนนะบัตร E ไปด้านขวามือก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ก่อนเราถึงจะเริ่มลงไปข้างล่างได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงอย่างเดียวเลยนะคะลง2ครั้งเนาะ กดเริ่มดู ขวา ลง ลง กดไปต่อนะคะ ด่านที่ 13 แล้วนะคะเด็กๆมีระเบิดอยู่ใกล้ๆเลยตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราต้องใช้บัตรอะไรเอ่ย Angry Bird จะไปหาหมูสีเขียวได้ บัตร N หรือเปล่า หรือว่าบัตรอะไร เราต้องใช้บัตร S นะคะ เพื่อลงข้างล่างเนาะ เดี๋ยวคุณครูวาดรูป นี่ลงข้างล่างแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไปด้านไหนต่ออีก ซ้ายหรือขวา ใช้บัตร E หรือ W ใช้บัตร W นะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง เดี๋ยวลองวาดดู 2 ครั้งได้หรือเปล่านะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง ถูกต้องแล้วเนาะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้หมูสีเขียวแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้บัตร N เพื่อขึ้นไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะ บัตรสุดท้ายเพื่อไปถึงหมูสีเขียวก็คือบัตร W ด้านซ้ายมือเนาะ สรุปด่านนี้นะคะ มีบัตรอะไรบ้าง บัตร S ก็คือบัตรลงข้างล่าง W 2 บัตรนะคะ ไปด้านซ้ายมือ บัตร N อีก 1 บัตรขึ้นข้างบนนะคะ และบัตร W ไปด้านซ้ายมืออีก 1 ครั้งนะคะ กดเริ่มดู ลง ซ้าย ซ้าย ขึ้นบน แล้วก็ซ้ายมือ ถึงหมูสีเขียวแล้วกดไปต่อนะคะ ด่านที่ 14 แล้วนะคะ เด็กๆนะด่านนี้เราไม่ต้องลากบัตรเองแล้วเราต้องตอบแค่คำถามเฉยๆเนาะคำถามเขาถามว่าคำตอบในข้อใดนะคะ แก้ปริศนาด่านนี้ได้ เด็กๆลองดู Angry Bird Angry Bird จะไปหาหมูสีเขียวได้ยังไง Angry Bird อยู่ตรงนี้ หมูสีเขียวอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องใช้บัตรไปด้านนี้ใช่ไหมถึงจะถูกต้องเนาะ นะคะ แล้วก็ลงข้างล่างอีกหนึ่งครั้งเด็กๆดูเราใช้บัตรลูกศรไปด้านไหนบ้างอันนี้ ตรงกับข้อไหนเอ่ย การดูบัตรนะให้เด็กๆไล่จากข้างบนลงข้างล่างอย่างนี้นะคะ ตรงกับข้อไหนเอ่ยคำตอบที่ถูกต้อง มีบัตรซ้ายเนาะก็คือนี่ W มีอยู่2ข้อนะคะ W เนาะแล้วก็ ลงข้างล่างอีกนะคะ ตรงกับข้อ3นะคะ W S นะคะ ซ้ายลงเนาะลองกดส่งดูปุ่มไหนก็ได้นะคะ กดส่ง มันจะขึ้นคำตอบมาให้เราเนาะว่าถูกต้องนะคะ กดตกลง ด่านที่ 15 แล้วมันจะขึ้นอันนี้มาก็คือเป็นตัวอย่างนะคะคำแนะนำเกี่ยวกับการลากบล็อกนะคะเพื่อจับคู่กัน เราต้องลากมาเนาะให้เด็กๆกดตกลงนะคะ เขาบอกว่าการจับคู่นะคะจับคู่ปริศนากับบล็อกนะคะว่า บัตรในข้อไหนเนาะที่จะแก้ปริศนาในด่านนั้นได้นะคะที่จะพา Angry Bird ไปหาหมูสีเขียวได้เนาะ ลองดูนะคะข้อที่1จะตรงกับอะไรเอ่ย ข้อที่1 Angry Bird ต้องไปด้าน ขวามือก่อนแล้วจึงขึ้นข้างบนไปหาหมูสีเขียว ตรงกับข้อไหนคะเด็กๆข้อไหนเอ่ย1 2 3หรือ4ตรงกับข้อ4นะคะก็คือ ขวามือขึ้นบนหรือว่า EN เนาะเด็กๆก็ลากบัตรข้อนี้เนี่ย มาที่รูปภาพแรกเนาะตรงนี้ ช่องสีเหลืองนะคะแล้วก็ปล่อยมือ ตอนนี้เหลือข้อไหนบ้างนะคะ เหลือ1 2 3เนาะแล้วก็ลองดู รูปภาพที่2นะคะ Angry Bird จะไปได้ยังไงนะคะเราก็ต้องเริ่มจากด้านขวามือก่อน ขึ้นข้างบนแล้วก็ไปด้านขวามืออีกครั้ง ขวาขึ้นขวาตรงกับอะไรเอ่ย ลองดูข้อแรกได้หรือเปล่าขวาขึ้นขวา ดูที่ข้อแรกก็คือเจอคำตอบเลยเนาะให้เด็กๆลากบัตรมาใส่เลยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่2คำตอบเองเนาะ ดูข้อที่3นะคะรูปที่3ข้อนี้ง่ายมากเลย Angry Bird จะไปหาหมูสีเขียวใช่ไหมก็ต้อง ตรงไปอย่างนี้เลยด้านไหนเอ่ย ซ้ายนะคะซ้าย2ครั้งก็คือข้อที่1ตรงนี้เนาะข้างบนเลยลากมาต่อ ส่วนอันสุดท้ายใช่ไหมเหลือข้อเดียวเด็กๆก็ลากมาใส่ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆกดปุ่มส่งนะคะ ปุ่มส่งตรงนี้เนาะ กดไปเลย กดตกลงนะคะ ถ้าเจอหน้านี้ใช่ไหมเหมือนเดิมนะคะก็คือเราทำจบบทที่4แล้วสังเกตข้างบนตรงนี้นะมันจะขึ้นเป็นวงกลมสีเขียวก็คือเด็กๆเนี่ยทำครบทุกข้อแล้วนะคะมันจึงจะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะ ในอาทิตย์นี้เราก็ทำบทที่4ก่อนนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาต่อบทที่5กันนะคะ